สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกคนใกล้เทศกาลกินเจแล้วเนาะแต่วันนี้จะมาสอนผัดหมี่ฮ่องกงตานกนางแอ่น ดูยี่ห้อตานกนางแอ่นให้ดีนะคะ วันนี้เราจะมาผัด ห้าก้อนในหนึ่งถุงอ่ะมีหลายก้อนแต่เราเอาแค่ห้าก้อนพอ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดดูน้ำในหม้อเดือดปุดๆเลย เทหมี่ลงไปเลยค่ะ น้ำต้องเยอะๆแบบนี้นะคะ อย่าใส่น้ำน้อย ต้มประมาณ สามถึงสี่ นาที ลองชิมความนุ่มของเส้นดู ถ้าชอบก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า นำหมี่ไปเทลงในตะแกรง สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ล้างน้ำเย็นหนึ่งครั้งเพื่อลดความเค็มและลดอุณหภูมิของเส้นให้เย็นลง ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะจ๊ะ เทให้สะเด็ดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องคลุกน้ำมันแล้วนะคะ แล้วเขย่าให้แห้ง เตรียมตัวเอาไปผัดค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมผัก ไม่ต้องหั่นให้ชิ้นเล็กมากนะคะ ให้เป็นชิ้นใหญ่สี่เหลี่ยมใหญ่หน่อย จากนั้นตามด้วยแครอทนะคะ ใส่แครอทไปสีจะได้สวยๆ ผัดแล้วจะได้น่ากิน ซอยเป็นแบบเหมือนขิงอะค่ะ เพราะว่าแครอทอะมันจะสุกยาก เจ ช่วงเจเราก็ใช้เป็นโปรตีนเกษตรค่ะ อันนี้เป็นโปรตีนเกษตรนะคะ เอาแช่น้ำก่อน เพื่อให้มันนิ่ม แล้วก็มาสไลด์หั่น ใส่เห็ดหอมลงไปด้วย ผัดหมี่ต้องมีเห็ดหอมค่ะ กลิ่นหอมของเห็ดหอมจะทำให้เส้นหมี่หอมเวลาผัดแล้วหอมน่ากินนะคะ อยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่ชอบเลยค่ะ พักใส่ถ้วยไว้ก่อน ได้เวลามาผัดแล้วเตรียมกระทะนะคะ ตั้งไฟให้กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็หยอดไปให้ความมันมันทั่วกระทะนะคะ เพราะตะกี้หมี่เราไม่ได้คลุกน้ำมันใช่ไหมคะ เราก็ทำให้กระทะร้อน นี่หมี่แค่ห้าก้อนนะคะ ใส่ลงกระทะไปเลยค่ะ อ่า ผัดเส้นให้แห้งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ผัก ผัดเส้นสักประมาณ สามสี่ นาทีให้เส้นแห้ง มันจะไล่น้ำออกจากเส้นนะ ทำให้เส้นเหนียวนุ่มค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมันนิดหน่อย ใส่เห็ดหอมลงไปผัด ใส่โปรตีนเกษตร ผัดให้เข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นเตรียมปรุงรสนะคะ ใส่ซอสเห็ดหอม เทศกาลกินเจเราต้องใส่ซอสเห็ดหอม แล้วก็คลุกให้เข้ากัน จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สูตรนี้จะใส่ซีอิ๊วหวานแทน เพื่อแต่งสีให้ดูสวยงาม เรื่องรสชาติ เพิ่มเครื่องปรุงตามความชอบของแต่ละบ้านได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้น ใส่แครอทแล้วก็กะหล่ำปีตามลงไปค่ะ แล้วคลุกให้เข้ากันผัดสักพักหนึ่ง พอดูว่าผักสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลย สูตรนี้นะคะ ใช้โกยซีหมี่ตานกนางแอ่น เพียงแค่ห้าก้อนเท่านั้นเองค่ะ ได้จานเบ้อเร่อเลยค่ะ ระวังของลอกเลียนแบบนะคะ ของแท้ต้องเป็นโกยซีหมี่ตานกนางแอ่นเท่านั้น ซื้อยี่ห้ออื่นมาผัดแล้วไม่อร่อยจะมาโทษกันไม่ได้นะคะ